ก้อนนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รอบที่สองได้บักหลายนึงนะนี่ เดี๋ยวสิได้มา มากินแต่เหินบ่ได้แกงใช่ไหมพี่น้อง ไปเชื่อได้หึงเติบค่ะ สบายดีแล้วก็สบายดี สบายดีตอนบ่ายๆ หรือว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เกออยู่ไกล ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อย ทักทายสบายดี มื้อนี้แม่ตาน้อยมานาได้พี่น้องเอ้ย อยู่เฮินมื้อวานนี้นะ มื้อนี้มานา มานากับป้าต้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนอบอ้าวขนาดโลด เบิ่ง มีแต่แดดเป็นไห้ยิบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวชวนผู้พาไปเลาะช้อนเบิ่งลูกเขดก่อนพี่น้องเอ้ย ช้อนลูกเขดเมือหากินแลงก่อน เพราะว่ามื้อแลงมันสิบ่มีแนวกินเนาะ ก่อนสิไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยเนาะ เลยก้าวใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อ พอเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ ช้อนกับผู้พาสองคนเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิได้หรือบ่เด้อผู้พากะ เพราะว่าบ่ค่ำเพ่นไปพู้นพี่น้องเอ้ย ไถนาทางเตอพู้น เพราะว่าไถแต่เตอเลาะขึ้นมาแถวตะกร้าแถวเนินนะ ไถนานะ แถวเตอจะสิแข็งๆ ได้พี่น้องเอ้ย แถวเนินนะอ่อน เพราะว่าแถวเนินเป็นขี้ดินทรายนะ แถวเตอนะจะออกขี้ดินดะหน่อยๆ นึง เดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปก่อน สิว่าอะไรจะห้างเนาะ ไปช้อนกับผู้พาได้อยู่บ่นี่ แม่นบ่มีแต่ลมกับลมนะ เนี่ยช้อนค่อยกะ หยิบอันมุงเจอลูกแห่ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไป เพลิงว่างกันไปลุ้นไปติดตามเด็กกับแม่ตาน้อยว่าสิหมานอยู่บ่ช้อนลูกเขดมื้อนี้ ไปก็ ไปช้อนลูกเขดกับผู้พาจักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ เอ็ดผู้พานะ ฮะ หมาน้อยก็มานำมื้อนี้ สบายดีปะลุงหรือยังมื้อนี้นะ ว่า สบายดีปะลุงทอด อ้าว ดินกับหมา
สบายดี สบายดีปะลุง
ได้อยู่บ่ช้อนลูกเขดมื้อนี้นะ ไปลองเบิ่งไป ได้หรือบ่ได้ ตาน้อยก็ถือคู่ท่าอยู่แต่พี่ ตาน้อย สบายดีแล้วบ่
สบายดีปะลุง
ไปย่างแปะแม่ดังนะ ตาน้อย ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็คือเว้าแหละ ไม่ได้คือหวานนี่จังมีพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน มีแต่แสงแดดทั้งหมด ก้อนเมฆก็คือมีอยู่เด้ แต่ว่าบ่เฮา ย่างไปช้อนอยู่หนองนั่นละพุ้น หนองพุ้นละ ต้องฮ้อนอบอ้าวคักอะไรมื้อนี้ ขามันยังมียาฮ้อน ผู้พาไปไปอีกพุ้นนะ เฮ็ดกระตันมาเชื่อฝนไปตกหาเฮ็ดกระตัน ปีแต่เก่ายามนี่ น้ำล้นเหือล้นคันเลย ปีนี้ชะม้อยโลด
ป่าเลย
ย่างมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย หนองที่จะช้อนลูกเขดนะ มีแต่ควายทั้งหมด ว่าตัวบ่แม่นน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ มันใหญ่ มันฮ้อนเนาะ มันหาแม่น้ำ ซ้อนแล้วมึงก็มีอยู่บ่ลูกเขดนี่นะ น้ำฉลายอยู่เด้ เห็นแต่ควาย ควาย ควาย แขนมากระโลงอย่างดี แม่นมากระโลงจักหมาผู้ใดนะ เขาเอิ้นว่า
กระโลงอะ
มากระโลงบ่ใหม่ แขน
มากระโลงไหม
เคาะ เขาเอิ้นว่าแขนเคาะนี่นะ พี่เอ็นนะเอ็นเองนะพี่ เออนี่เองพี่ไหมนะเออนั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ยยางไปเฮ้ยคุณพี่ควายละ คุณพี่ควายคุณพี่ควาย แม่งมันถึงไม่ได้หา
เป็นข้าวสาร
เออ ตัวลงจับซ้ำก็ได้เอาขึ้นชูๆแน่ เออแล้วถูกดินไปนะเอาขึ้นแม่นี่ขึ้นเถอะพี่ เออ แกมีแพ้แล้วยังแกที่ดินก็ได้นี่ เอาขึ้นเทิงพี่นี่นะ
มันจะยาก
เดี๋ยวโอ้จะยอมขึ้นแม่จะดินนะปะ
แซ่มันนะ
เอาพี่ กดมาหลอดนี่
เพื่อที่ควายมันข้าวสารนะพด
ตึ
มันข้าวสาร ข้าวสาร
เขาเก่งเขาสารหลานก็ปึกหู ปาดตึ
ลูกกบอันนี้นะ
โอ้ยเจ็บน้อง
ฮะ
ลายอีนี่นะ แม่งอันนี้นะ
ข้าวสารนี่นะ เด้ออันเด้อหมูหางงมหามันกันเด้อ
งมไม่เรื่องได้ยังมันเนาะมามาเออ โอ้ย ตายนี่ไปเมื่อละ ไปไม่ได้ไปไม่เร็ว
นั่น เจอแบบนี้เออ
ชอนขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยป้าตัวแม่งนี่หลายขนาดไปเมื่อละ
แม่งข้าวสารข้าวเหนียว
แม่งข้าวจานนี่ลูกเขตกันตีไปมือมาพี่จะกวาดเนี่ยนะไม่เจอกระคุ
กระบิน กระบินได้
ซอนขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยรอบที่สองได้บักหลายนึงนะนี่เดี๋ยวจะได้มาเอาเชือกคู่ก่อนตัวได้หลายดิ
ลูกเพิ่นนี่แม่
ลูกเข็ดน้อยลูกเข็ดหลังค่ำลูกกบมาพายอเชือก
ลูกกบ
หลายอีเนาะรอบนี้เนาะฟ้าเนาะ ตัวอายุลงรถอุ้ยอ่ะลูกกบไปแล้ว
เอ็นตีมาแล้วเนาะกบกันเนาะ
มันปักหลายหนึง
ลูกเข็ดลูกเข็ด
สองรอบ ยังไม่ต้อง
อืม
ช้อนขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวว่าสิหมานหรือบ่รอบที่สาม ไปเบิ่งก่อน
มานู่
หมานบ่ผู้พา
มานั่นนะ
รอบที่สามนะหมานบ่
มา
มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำเดียว ว่าสิหมานช่ำเลย เชื่อเลยผู้พา
แม่ลูกอีกระปูละ
ผู้พาลงกำแล้วบัดนี้พี่ดอนตีนตาน้อยพี่
เฮ้ ไอ้ เอามึงดามึงดา
อ่ะดับไปละเอาไหม โอ้ย
ไอ้ ไอ้
ปาตัว รอบที่สามพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่โอ้ตัวลูกกบนี่นะ
ลูกกบกับบักใหญ่
ลูกกบใหญ่นะ
สุดยอดเลย
แม่
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยความลายสุดยอดเลย ลายดีเนาะเบิ่งพาผู้พา
โอ้จีดินจีดิน
เดี๋ยวจะได้มาเอาเสื้อคู่ก่อนพี่น้องกันไปนี่ว้าตัวได้บาทละลายลายขนาดรถบุ้มโอ้โหสุดยอดเลยนี่
ล้นล้นล้นกูละ
โอ้ย พ่อบอกผู้พายนะ
เอาบ่จ้ะ
พ่อได้หลายก็แล้วนี่แม่นพ่อละ ว้าตัวได้หลาย
ไม่ขนาดไม่ขนาด ไม่ขนาดตัว
แม่งกระชานโต๊ะ
เขตเอาเขตดิ
ควาย คือขี้ควายละกายพี่มากายพี่ นี่ ควายลายก็โดน ควายลายดี รอบที่สี่ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วน้อยเดียวนึงพ่อได้บัดนี้ได้รอบนี้ก็พ่อ
ลูกนี่แหละนี่
นี่เลย
เหลือนี่ นี่นี่ลูกลูกไป
ลูกเคยจีน่าบ้าเอาเจ้าก็คู่
นี่ได้
วังจิลี เอ๊ะเดี๋ยวนั้นยุบเอานี่เออมันนี่
ไอ้ปูไอ้ปูเอาว่าได้ปูละ
ปูก็อยู่หั่นแหละ
เขาดูดิปูค่ะ
พ่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้บักหลายนึง
ดูดิบ่
ปูอยู่หั่นนะซ้อนลูกเขตกับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้ย่างไป เบิ่งมาข้ามไถนาก่อน ได้จะคือแล้วเป็นไถนานะ ก็สิได้เลาะไปหาเบิ่งยอดนะพูบน้ำพี่น้องเอ้ยมาแกงเชลูกเขตนะ ย่างไปก่อน ผู้ผาตาน้อยก็ย่างไปพร้อมเดียวกับข้อยนี่แหละ ค่ำแล้วก็ยังฮ้อนอยู่มื้อนี้นะ ตอนนี้ 5 โมง มีแม่นนะ 4 โมงพี่น้องเอ้ย 5 โมงยังฮ้อน แม่ตาน้อยก็ได้ย่างมาฮอดพอค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นไถนาก็ได้จักเฮือนะ เพิ่นไถได้อันสองเฮือพี่น้องเอ้ย สองเฮือ สามเฮือ สี่เฮือ ห้าเฮือ ได้ห้าเฮือพุ้นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเฮือที่หก อันนี้กำลังไถอยู่นี่นะ ไถตอนเช้านี่ ได้สามเนาะ ตอนแลงหาก็ได้สอง เฮือที่สามเฮือนี้ละ เพราะว่าไถผู้เดียวนะ ไม่ได้มีผู้มาเป็น บ่าวซอยเพิ่นก็ป้านคันนา เลยแบบว่าบ่ได้มีผู้ช่วยนะ ข้อยก็ไถบ่เป็นพี่น้องเอ้ย คันถ้าไถเป็นก็สิได้มาช่วยอยู่ ผู้ผาตาน้อยกำลังหลังเยอะๆ บัดนี้ ไถนาถือเกิบเพ้อเคยมีพี่น้อง เรื่องขี้ดินห้าวนะ ถือเกิบไถนานะ ไถนาก็บ่ได้ฮอดแจซ้ำดอกนะ แจนั้นบ่ได้ไถหมด อ้าว ไถนาบัดขี้ดินควันโตดๆ นี่นะ เพราะว่ามันแข็ง ตาน้อย ตาน้อย เตอรถได้ได้ แข็งคักอีหลีเนาะ เฮ้ยนายเนาะ ขี้ดินควันกุ้มๆ โลด อื้อหือ คันคักคันแน่ ตอนนี้แหละสีอ่อนๆ เนี่ยเนาะ รถค่าแล้วบัดนี้ ก้อนเมฆก้อนบางใหญ่บางใหญ่ แต่บ่ยอมเฮาอีกเนาะ มีแต่แดดกับแดด ภูผาตาน้อยก็พอเดียวแล่นไปแล่นมานำกลางนานี่ คันถ้าว่าเยอะก็มีผู้เป็นอยู่ดอก ยังทันได้เยอะพี่น้องเอ้ย ประมาณอีก 10 ปีข้างหน้าได้ผู้เป็นอยู่ดอก คำไถนาย่าแล้วก็มาเบิ่งยอดนโบกพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่ มีบ่ มีบ่ ยอดนโบกบ่อนค่อยเคยเอานี่ละ หาเบิ่งคือๆ ก่อน มีอยู่บ่ มีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ ลามไปทั่วหมดละ นี่ ติดเอาก่อน บักงามนี่ อยู่พี้ก็มี อยู่พี้ก็มี แดดก็ฮ้อนคือเว้าละ ฮ้อนอีหลีเนาะ แดดก็ได้ หลายอยู่เด้ โอ้ ตัวเทิง โอ้ ขยะนี่ ນະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ยอดอโบบที่ข้อยเอาเมื่อกี้นี่นะ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้กำน้อยหนึ่ง มีแต่ยอดงามๆ จุๆ ทั้งหมด เดี๋ยวสิได้เมือก่อนบัดนี้นะ เมือหาแกงลูกเขดไว้ก่อน เพราะว่าชอบเมือเฮือน เดี๋ยวมันสิอันนั้นน่ะนะ เดี๋ยวมันสิเน่า มันสิบ่เป็นตากินพี่น้องเอ้ย แกงแล้วกะสิได้เมือนะ แกงไว้แต่นาเลย เมือกินแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย เมือก่อน เมือหาแกงลูกเขดไว้ก่อน แม่ตาน้อยว่าจะแกงลูกเขดไว้เมือกินแต่เฮือน บ่ได้แกงใช่ไหมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้มันค่ำนะ ข้อยเกือไก่แล้วกะมาหาไล่ควายเฮาเดิน เลยแบบว่าบ่ได้แกงซ้ำ ตะเว็นนะตกดินแล้วนะ นี่บ่มีตะเว็นนะ ไล่ควายเฮาเดินแล้วก็สิได้เมือเด้อบัดนี้นะ เมือแกงแต่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา เออ ควายเฮาแหละ อันน้อยๆ นี่นั่น
ลูกแม่เลยนี่
ควายเบะเฒ่า มีดอกควายเฮานะ ควายเฮาขายหมดละ เออ
คนมาควายเด้อจัก
ห่าน ห่าน เด้อ พะแลนกุนๆ อันนั้นย่านหมู่บ่
แรง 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 ลัดผู้หำ ลัดผู้
ลัดไม่หำ ลัดเฮาแรงผู้ เฮาปากกระชาผู้ แรง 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 ค่ำแล้ว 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 อ่ะ แรง ค่ำแล้ว หุย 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 เฮ้ย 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 มาเบิ่งผักข้อยก็หากะเริ่มติดพี่น้องเอ้ย นี่ ข้อยปลูกนะ ยังบ่ทันได้เชื่อพุ่นได้ เออ ไล่ควายเฮามาผูกแล้วเรียบร้อย ก็สิได้เมือเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ ขี่รถไถมา เพราะว่าอันนี้รถไถน้าบ่าวข้อยได้ รถไถข้อยนะ ไถนานะบ่ได้ม้างเลยพี่น้องเอ้ย ไว้อันตารางเทงหั่น แต่ละมื้อไปกะ บ่ชอนมานอนเฝ้า แต่ละมื้อมานะ บ่นอนเฝ้าบ่ได้เด้ ต้องนอนเฝ้า เพราะว่าน้ำมันก็มีอยู่หั่น นี่แม่นท่อรถ มาก็เคิ่งทางแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ค่อยจะฮอดบ้านละ ตะเว็นก็ค่ำคักค่ำแน่แล้วพี่น้องเอ้ย ตกดินละ เหลือแต่แสงเมืองฟ้า บ่แม่นแสงแดดแน่นั่นนะ แสงก้อนขี้เมฆ ค่ำละ สีงามอีหลีเนาะ เดี๋ยวสิได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ คุบข้อยบ่ได้ปะเด้อพี่น้องเอ้ย ถือมาตลอด เพราะว่าไปตอนเช้ามันสิแดดฮ้อนนะ ขนาดถือคุบมาใครแดด แดดฮ้อนเลย เดี๋ยวเมือพบเด็กก็แม่ตาน้อยตาเฮงพุ้นละ เอาไปละ <laughs> เอาพี่น้องถือแล้วมันนี่ พบเด็กแม่ตาน้อยตาเฮินมาพี่น้องเอ้ย มาให้กินตาเฮินพุ้นละ เมือก่อน มาเอาเฮินมืดพอดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้มาหาเฮ็ดกินก่อน ต้มน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำอันโละลูกเขดนะ ต้มสิได้หลายเนี่ย เพราะว่ามันต้มน้อยแล้วมันโละ โละบ่พอ ประมาณนี้ละพอ จะได้ไปค้างหม้อก่อน เดี๋ยวสิได้มาค้างหม้อ ต้มน้ำโละลูกเขดก่อนพี่น้อง ค้างหม้อแล้วก็สิได้ไปโละลูกเขดไว้ท่า ດຽວຊິໄດ້ມາເຈີລູກເຂດອອກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ ເອົາຊື້ອັນນີ້ໃຫ້ຕາ. ສີສັນຢ່າງງາມໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊ້ອນກັບຜູ້ພາແຕ່ 4 ໂມງພຸ້ນ 4 ໂມງເຄິ່ງພຸ້ນ.
ຕາຍໄປແລ້ວແມ່.
ຮະ?
ເຮີ້ຍ ອາບນ້ຳ.
ເຈົ້າ ຍາມບໍ່ ເຈົ້າ ເຈົ້າຈັກໜ້ອຍ.
ແມ່ນບໍ່ປີງນີ້ນະ ບໍ່ຕ້ອງລ້າງບໍ່
ປີງມາເຊີເນາະ. ນ້ຳເພງມາແກງ
ເອົາຂອງແກງ ຂອງແກງ.
ເລີະແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຖ້າໃຫ້ນ້ຳຮ້ອນກ່ອນບັດນີ້ນະ. ນ້ຳຍັງບໍ່ທັນຮ້ອນ. ລູກກົບກະອັນນັ້ນມາແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕີນເປັນມືມາແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ເລີະນະ ແບບວ່າຊ້ອນແລ້ວກໍເອົາເລີຍ. ບໍ່ຄືປີແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າປີແລ້ວນີ້ ປາໂທ້ ລູກກົບນະຫຼາຍຂະໜາດ. ປີນີ້ມີຫຼາຍບໍ່ເລີ ມີກະສ່ຳນີ້ລະ. ລູກອັນຂີ້ຫຼັງຄຳຫຼາຍກວ່າ. ເລີະລູກເຂດແລ້ວກໍຊິໄດ້ມາຊອມອັນຍອດມະໂບບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ນີ້ ໂຫຈິຄືກະ ຊອມຍອດມະໂບບ ຊອມເອົາແຕ່ຂ້າອ່ອນນີ້. ອັນແຂງກໍບໍ່ເອົາ ເອົາແຕ່ອັນອ່ອນ. ຊອມແລ້ວ ແລ້ວມາລ້າງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້າງໄວ້ຖ້ານ້ຳຮ້ອນກໍຊິໄດ້ໄປໂລະລູກເຂດ. ຜັກອີ່ຕູ່ກໍມີນະມື້ນີ້ນະ ຜັກອີ່ຕູ່ ຫົວຈຸດເຄີ ຄົບຊຸດມື້ນີ້. ຕານ້ອຍ ດຽວຊິໄດ້ມາຕຳອັນນັ້ນຖ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳໝາກຂິດຖ້າກ່ອນ. ນີ້ ເຂົ້າເບີຜັກກຳພູກໍຊື້ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ຍັງແຕ່ປິດໝາກຂິດນີ້ລະ ປິດໝາກຂິດແລ້ວກໍຊິໄດ້ຕຳເລີຍ. ປີນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກຂິດດິບຂ້ອຍ ໄດ້ກິນກະຊື່ນີ້ແຫຼະ ເອົາໄປປູກກະຈິລໍກັດມາລະ ກັດກະກັດຈຳອັນຂີ້ດິນໂລດ. ຄັນຖ້າແບບວ່າກັດຊ່ຳນີ້ຊ່ຳເລີຍເດ້ ມັນກະປົງ ກັດຈົນໝົດ ປູກມັນກະຫຼາຍໜຶ່ງ ເຕັມໂພນບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ປູກໃນກາງໄຮ່ ສວນເປັນຕົ້ນນີ້ນະ ບໍ່ມີເພິ່ນເລີຍ ເສຍດາຍເວີຍ ໝາກຂິດບັກງາມ ບໍ່ໄດ້ກິນໝາກຂິດເລີຍປີນີ້ ຊື້ກິນຕະຫຼອດເລີຍ. ປິດໝາກຂິດແລ້ວ ຊິໄດ້ມາຕຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ຕຳພ້ອມດຽວເລີຍ ກຳພູກັບໝາກຂິດເຂົ້າເບີ ຕຳເທື່ອດຽວຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຕຳຫຼາຍຮອບ.
คำพูดจะอ่อนมันเชื่อหลายๆ เพราะว่ามันงาม ฝนตกห้ามแล้วก็งามงาม ตำแจ่วแล้ว แล้วมาเบิ่งกันหม้อที่ค่อยต้มน้ำกะพดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้มาปรุง โละลูกเขด
ตัวหาตัวบนนะ
อ่ะ เฮ้ย ชาบิวกับน้าเพิ่น ลูก เครื่องมานี่ จุ่มเครื่อง จุ่มเครื่อง เออ นั่นล่ะ อาจองนั่นเขาล่นก็ได้
หมุนหมดพร้อม
เออ หิบจะเล่าไว้ไว้ เออ แล้วก็เทาะเอาน้ำเย็นไปเชื่อ ทอทิม ทอทิมน้ำเช้านะ น้ำเย็นไปไล่
ตัวขี้ดินระเบิด
เนาะ กินทั้งหมดละ อ่ะ เครื่องไหม้อยู่นี่ เออ พอแล้ว แล้วก็เอาอันนั้นอีก เอาไม้อีก น้ำหนึ่ง เออ
ตัวดำขึ้นมา
ต้มก็ว่าพวกกะลิหำเอ้ย
<laughs> พอแล้ว งามแล้ว แล้วพี่น้องเอ้ย โละลูกเขดกัน เดี๋ยวจะได้มาปรุงเครื่อง ใส่หม้อ ค้างหม้อกันนี่ ปลาตึก เครื่องแกงค่อยนี้ ผักคำพูหลายกว่าหมู่พี่น้อง สุดยอดเลย จะอ่อนมันเลยเชื่อหลาย ยอดนะโบก หัวจิคือผักอีตู่ลงไป ซื้อเกลือแป้งนัว ซื้อชีหลายๆ จังแซ่บ มันสิแบบว่าโน่ๆ จักหน้อย เจอหลายๆ นี่ แล้วพี่น้องเอาไปนี่ เดี๋ยวจะได้ไปค้างหม้อ เครื่องแล้วเรียบร้อย มาค้างหม้อก่อนพี่น้อง นี่ ถ้าหม้อโพดคุณได้จังเอาลูกเขดลงนะ ค้างไปได้หึงตืบมาเบิ่งอันหม้อค่อยกะเริ่มโพดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้มาอันเอาลูกเขดลงวันนี้ หม้อโพดแล้ว แต่ว่าบ่ได้เห็นหม้อโพดแล้วพี่น้องเอ้ย ควันอันนี้นะ หม้อโพดแล้วจะได้เอาลูกเขดลงก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกเขดมื้อนี้ป้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เหลืองงามนะ ขาวคักขาวแน่อันนี้นะ อันนี้ยังว่าโลกงามแฮง บ่ได้มีขี้ดินเลยนะ เอาจนหมด เสียดายมัน เจอลูกเขดแล้ว แล้วก็ไว้เฮินโพดเฮิงเติบพี่น้องเอ้ย จังปรุงนะ แกงหากินข้าว เอาลูกเขดไปเชื่อได้เฮิงเติบก็โพดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ตัว พวกเขาพวกนี้ เดี๋ยวสิได้มากระลุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โพดแล้ว เดี๋ยวเฮินโพดอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย จังปรุงแกงลูกเขดหากินข้าวนะ อกขนาดลูก สุกก็ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยก็สิได้มาปรุงแกงลูกเขดหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เยอะข้าวแห้งมา ปรุงลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แกงลูกเขดข้อยกะเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย พี่เด้อ เออ เดี๋ยวสิได้มาตักแกงหากินข้าวก่อนพี่น้อง ตักแกงลูกเขดหากินข้าวก่อน แกงลูกเขด เจอมาบูบ เจอยอดน้ำบูบพี่น้องเอ้ย หัวเม็ดน้ำบูบ เจอยอดน้ำบูบมาเลยนะ แกงเนาะ ลูกเขดเจอยอดมาบูบ ตักหลายๆ ตักบาดเดียวเลยนะพี่น้อง หัวจิกคือก็มี แล้วได้พี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินข้อยกะ อันนี้ต้มมีไว้เฮ้อผู้ผาตาน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าว ไม่มีแนวกิน กินต้มมีไว้ เพราะว่าแกงลูกเขดก็บ่ได้เยอะได้นี่ แกงลูกเขดก็ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงแม่ตาน้อยเด้อ เป็นตาแซ่บอยู่ได้ แกงลูกเขดข้อยก็ ตาน้อย เป่ายังทันเย็นเยอะข้าวแห้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงแม่ตาน้อยเด้อ เจ้าอาตาน้อย ผู้พากะรับนะ
ข้าวผู้พา
กินข้าวคนซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปชวนเพิ่นกะใบหน้าละ ไปกินอิ่มแล้ว
มันกินข้าวผู้พา ครับนะ
โอ้
เป่าขนาดเลย มา มา พี่น้องมา สามีเพิ่นก็บ่กิน
นะ อีไหวเรา
ฮะ หนักเลยนะ อันนี้
แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวยาลืมปิดคลิปลงอาบน้ำขึ้นมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าฮ้อนแฮงนะ เลยไปลงอาบน้ำก่อน คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละ คลิปหน้าเราก็หน้าพุ่นละ จั่งพ้อกันใหม่นะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ตาน้อยจะนอนแล้วพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวสิได้ขอตัวพาตาน้อยเฮานอนก่อน ไปเฮานอนกัน